เพราะว่าเขาคงรู้ว่านักข่าวคงไปถามเขาเรื่องเนี้ย เดี๋ยวเจ๊เขาก็จะแบบสติหลุดขึ้นมาอีกว่าไม่รู้เรื่องอะไรประมาณเนี้ยนะ ก็คนก็ตอนนี้คนก็ด่าเยอะนะ ด่าแม้กระทั่งอีกระทรวงท่องเที่ยวก็โดนด่าว่าอ้าวตกลงมึงแต่เงินเนี่ยรู้สึกกระทรวง วัฒนธรรมจะเอาไปนะ เท่าที่ข่าวมันออกมาเหมือนกระทรวงวัฒนธรรมเป็นคนเอาเงินก้อนนั้นไปนะ 1,600 อะ 1,650 ล้านเนี่ยประมาณเนี้ย 1,650 ล้านใช่ถูกต้อง ทีนี้ภูมิธรรมก็พูดเรื่องนี้เขาบอกว่า วันนี้ก็มีแถลงการรัฐบาลเรื่องที่จะก้าวผ่านวิกฤต2วิกฤต นะครับวิกฤตหนึ่งก็คือวิกฤตของกัมพูชากับอีกวิกฤตหนึ่งก็คือวิกฤตของปัญหาการค้าขายไทยกับอเมริกาเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่างี้ ประเทศไทยเนี่ยอดทนอดกลั้นต่อการยั่วยุ ต่อการนำเสนอข่าวปลอมที่มันปล่อยออกมาตลอดเวลาทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ เราก็เลยงงว่าในประเทศมีข่าวปลอมไหม ก็มีนะผมก็พูดจริงก็ to be fair ก็มีนะมันก็มีนะครับเขาก็บอกว่าเนี่ยมันรัฐบาลเนี่ยเจอทั้งข่าวปลอมจากในและต่างประเทศ ผมก็เลยมานึกในใจไงว่าถ้าสมมุติคุณเป็นรัฐบาลแล้วคุณเจอข่าวปลอมในประเทศเนี่ย แสดงว่าคนมันไม่ไว้ใจคุณ นะหรือถ้าพูดให้ชัดเจนก็คือคนมันไม่ไว้ใจมึง
อืม
ถ้าคนมันรักมึงอ่ะ ในประเทศมันจะไม่มีข่าวปลอมหรอกนะ ใช่ไหมเพราะคนในประเทศอ่ะมันต้องรู้ว่าอะไรเป็นจริงหรืออะไรเป็นปลอมใช่ไหมแต่ถ้าต่างประเทศเนี่ยมึงจะไปบอกบังคับให้มาลีมาหลอยเลยเนี่ย มันมาด่าเธอหรือรักเธอเนี่ยมันคงทำไม่ได้หรอกเพราะว่ายกเว้นภูมิธรรมน่าจะเหมือนฮุนเซนนะครับอะไรเนี่ยแต่ก็มีคนบอกว่าเอามาดูก็เริ่มจะคล้ายๆกันแล้วนะผมบอกที่คล้ายน่ะหน้าหรือสันดาน เอาให้ชัดๆก่อนเอาดูดีหน้าน่ะยังไงก็ไม่คล้ายฮุนเซนหน้ากับภูมิธรรมไม่คล้ายแต่นิสัยไม่รู้อ่ะนะครับทีนี้กลับมาดูเขาบอกว่ารัฐบาลเนี่ยเจอทั้งข่าวจริงข่าวปลอมทั้งในและนอกประเทศ ที่สำคัญคือรัฐบาลก็ยังยึดมั่นในหลักสันติวิธีอันนี้พูดเหมือนแพทองธารเลยนะก็เอาหน้าแพทองธารมาใส่ให้ภูมิธรรมพูดก็ได้สันติวิธีภายใต้กรอบกฎหมายระหว่างประเทศแล้วก็ยึดหลักมนุษยธรรมโดยตลอดนะครับจริงเหรอ หลักมนุษยธรรมนี่ของใครฮะของไทยยึดป่ะ กับคนไทยนี่คุณยึดหลักมนุษยธรรมก็ครับทีนี้ภูมิธรรมก็บอกว่าขอให้คนไทยทุกคนเนี่ย มีเอกลักษณ์ที่สืบต่อกันมายาวนานคือเป็นคนรักสงบ แล้วก็ขอให้ ร่วมกันรักษาความเป็นคนรักสงบเนี่ยแล้วก็อยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจในศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ นะครับเมื่อเกิดความขัดแย้งที่นำไปสู่การสูญเสียล้มตายของประชาชนผู้บริสุทธิ์เนี่ย โดยการที่เขมรมันยิงใส่เราเนี่ยนะครับ รัฐบาลก็จำเป็นต้องดำเนินมาตรการตอบโต้ในทันทีนี่เขาบอกว่ารัฐบาลตอบโต้ในทันทีนะมึง นะว่ามันตอบโต้ตอนไหนวะ กูเห็นเขมรก็ลุกคืบหน้ามึงไปทุกครั้งอ่ะกูก็ไม่เห็นที่มึงจะทันทีเลยบางทีเขมรด่ามึงไป4 วันแล้วมึงยังไม่พูดอะไรเลยนะครับ เขาบอกว่ารัฐบาลจำเป็นต้องดำเนินมาตรการตอบโต้โดยทันทีทั้งในด้านการทหารการข่าวและการต่างประเทศอย่างรอบด้านและเด็ดขาดเพื่อป้องกันอธิปไตยของไทยและป้องกันชีวิตของประชาชนในชาติไทยแล้วก็ทำให้สถานการณ์กลับมาสู่ปกติโดยเร็วอันนี้ผมกลับมาตรงนี้นะครับ รัฐบาลตอบโต้โดยทันทีอันนี้ไม่จริงไม่เคยตอบโต้โดยทันทีเธอช้าตลอด
นี่ไง นี่ไง
เธอช้าตลอด นะครับเธอช้าตลอด
นี่ไงที่กำลังจะพูดนี่ไง
นะอันที่สอง
<chuckles>
ตอบโต้ทั้งการทหารก็ไม่จริงทหารจะลุยเธอก็บอกว่าให้ถอนอันนี้ก็ไม่จริงนะก็ไม่จริงนะเรื่องการข่าวเธอก็ช้ากว่าเขานะฮะการข่าวเธอช้ากว่าเขา
อืม
การต่างประเทศเธอก็ช้ากว่าเขานะครับเพราะฉะนั้นที่เธอบอกเนี่ยเป็นข้ออ้างที่ไม่จริงสักข้อหนึ่งนะครับแล้วก็ที่บอกรักษาชีวิตของประชาชนเนี่ย ก็ไม่จริงนะฮะเพราะจนถึงปัจจุบันเนี่ย ก็ยังไม่สามารถจะไปเรียกร้องให้เขมรมารับผิดชอบการทำให้คนไทยตายไปเนี่ยเอาอย่างน้อยๆเอาทหารไทยก็ตายไป15คนคนไทยก็ตายไปเป็น14บ้าง15บ้าง16บ้างเลยไม่รู้ตกลงตายเท่าไหร่แน่เอาเป็นว่าทหารกับประชาชนตายที่ออกมาเป็นข่าวเนี่ยก็ประมาณ30คนบาดเจ็บเนี่ยก็เป็นหลักร้อยนะครับ ถามว่าเรื่องนี้คุณจะทำยังไงครับเขาบอกว่าเหตุนี้ขณะนี้การปะทะกันบริเวณชายแดนสิ้นสุดลงแล้ว จริงเหรอจ๊ะ จริงเหรอจ๊ะโอเคแน่นอนนี่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งหลังจากเราคุยกับทหารคุยกับคนในพื้นที่ชายแดนเขาก็บอกว่าการยิงกันอย่างโครมครามใหญ่โตตั้งแต่เหมือนวันที่24 25เนี่ยไม่มีแล้วคือหลังจากวันที่29นะฮะ29เนี่ยการยิงน้อยลงแต่ขอโทษทหารยังปะทะกันอยู่ในบางจุด ยังปะทะกันอยู่บางจุดนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือทหารเขมรก็เสริมกำลังเข้ามาอย่างเต็มที่เลยนะครับ แล้วก็เสริมอาวุธหนักเข้ามาด้วยนะครับ แน่นอนทหารไทยก็ต้องเสริมเหมือนกันเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าการเจรจา GBC General Border <coughs> Committee เนี่ยนะครับ ก็จะ น่าจะนำไปสู่หลักการบรรลุสันติวิธีได้นะครับเขาก็อ้างว่าประเทศไทยยึดมั่นเรื่องนี้มาตลอดก็ไม่รู้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็บอกว่าขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับการที่คนไทยต้องสูญเสียญาติพี่น้อง